สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับ patch ของเกม Guardian Tales เซิร์ฟเวอร์เกาหลีประจำวันที่ 4 เมษายนนี้นั้น จะไม่มีฮีโร่ใหม่เข้า คลิปในวันนี้จึงจะมีแค่การอัปเดตในส่วนของตู้กาชานะครับ โดยตู้กาชาประจำวันที่ 4 เมษายนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีจะมีทั้งหมด 4 ตู้คือออกมา มิกเกะ คลาร่า และเซีย โดยออกมาเป็นฮีโร่ที่สามารถเล่นได้ 2 สายขึ้นกับอาวุธประจำตัวที่ถืออยู่ โดยถ้าให้ออกมาถืออาวุธประจำตัวดาบมือเดียว เขาก็จะกลายเป็นสุดยอดแท้งที่อึดและสะท้อน damage ได้โหดมากๆ แถมยังสามารถเพิ่มพลังป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีพลังป้องกันต่ำกว่าเขาได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแท้งที่จะทำให้ทั้งทีมอึดและตายยากขึ้นมากๆ และสามารถเอาไปเล่นได้แทบทุกโหมดเลย แต่ถ้าเราให้ออกมาถืออาวุธประจำตัวที่เป็นปืน เขาจะกลายเป็น dealer ระยะไกลมหาโหดที่สามารถทำความเสียหายได้อย่างมหาศาล แถมการโจมตีปกติยังสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นยอด dealer ที่จะทำให้ความเสียหายโดยรวมของทีมดีขึ้น และสามารถเอาไปเล่นได้แทบทุกโหมดเช่นเดียวกัน เพื่อนๆอยากได้ออกมาแบบไหน ก็สามารถเลือกกดอาวุธมาใช้งานได้เลยนะครับ ฮีโร่คนต่อไปคือมิเกะ เธอเป็นเจ้าเหมียวแสนซนที่ค่อนข้างโดดเด่นมากในโหมด raid boss เพราะเธอมีความสามารถพิเศษที่จะทำให้เธอได้รับ buff เพิ่มความเสียหาย critical เมื่อโจมตีปกติโดนศัตรู และตัวอาวุธยังสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่ศัตรูไปพร้อมกับการลดความต้านทานไร้ธาตุได้ ซึ่งความสามารถเหล่านี้คือ key สำคัญของโหมด raid boss อยู่แล้ว ดังนั้นถ้าใครกำลังตามหาฮีโร่สาย damage สำหรับไปลง raid boss ในทีมไร้ธาตุมิเกะถือเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวครับ ในส่วนของคลาร่า เธอเป็น dealer ระยะไกลที่จะเน้นวิธีการยิงธนูอย่างบ้าคลั่ง เพื่อสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลให้กับศัตรู อีกทั้งยังมี skill ประจำตัวที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้อีก ถ้าคลาร่าได้ยืนยิงรัวแบบไม่มีพักนี่ ขอบอกเลยว่าแป๊บเดียว monster ตรงหน้าหายหมดแน่นอนทว่าคลาร่าไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษ อีกทั้งการโจมตีทะลุที่ดูจะเป็นจุดขายของเธอนั้น ก็ใช้ได้ดีบ้างไม่ดีบ้าง ตามแต่โหมดที่ไปเล่นและสถานการณ์ที่เจอ ถ้าใครต้องการ dealer ที่เน้นทำ damage และไม่เน้นลูกเล่นพิเศษ ไปลงโหมดเนื้อเรื่องหรือ raid boss คลาร่าก็น่าสนใจดีครับและสุดท้ายสำหรับเซีย เธอเป็นฮีโร่สายสนับสนุนที่ถือเป็นไฮไลท์ของตู้กาชารอบนี้เลย เพราะเซียมีความสามารถที่โดดเด่น หลากหลาย และมีประโยชน์ต่อทีมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการ heal และลบล้างสถานะที่จะทำให้ทีมรอดชีวิตจากการต่อสู้ได้มากขึ้น การมอบ buff เพิ่มพลังป้องกันที่จะทำให้ทั้งทีมอึดขึ้น และการมอบ buff เพิ่มพลังโจมตีอย่างต่อเนื่องจากความสามารถของอาวุธ ที่จะทำให้ทั้งทีมแรงขึ้นถึงขีดสุด อีกทั้งตัวเธอยังมี buff ปาร์ตี้เพิ่มความเสียหาย skill และเพิ่มพลังโจมตีที่ไม่จำกัดธาตุทำให้เซียสามารถไปเล่นได้กับทุกทีมในทุกโหมดเลยล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการฮีโร่สายสนับสนุนที่สามารถ heal ทีมได้ เพิ่มพลังโจมตีให้ทีมได้ และสามารถไปลุยได้เกือบทุกโหมด เสี่ยคือคำตอบครับ และนี่ก็คือสปอยตู้กาชาประจำวันที่ 4 เมษายนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆ วางแผนดองเพชรกดกาชากันได้ง่ายขึ้น สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ